Come on come on come on วิ่ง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 ไอ้เหี้ยวิ่งเร็วเลยเอ้ย ไอสัตว์เอ้ยกูจะไปหาหมอผ่าตัดควายเอ้ยเหี้ยเหี้ย หมอครับ โอ้เย่เบชิส แม่กำลังผ่าตัดอ่ะเอาหัวใจ แม่นายเป็นคนหล่อเนี่ย เฮ้ย วันนั้นกูไปเจอโย่งเชิญยิ้มมา กูเอ้ยไอ้เหี้ยออกไปมึงจะมาทำเหี้ยไป โอ้ สกปรก กูไม่อยากแตะต้องตัวมึงเลยเนี่ย และนี่ก็คือระเบิด ที่ทำให้มึงพลีชีพ ในสมรภูมิรบตุบ หายแล้วอะไรอะหมอมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย เออไม่มีละเดี๋ยว อืมมันต้องนี่เมกาบาบูนหัวใจลิงบาบูน มึงต้องเสียบอย่างนี้แล้วมึงก็จะกลายเป็นระเบิดพลีชีพในทันที มอนเข้ามาเลยเร็วๆเลย <laughs> เฮ้ยมันต้องได้ผล เฮ้ยว่าได้ ได้ผล ด้วย แล้วก็ต้องทำอย่างนี้มันคืออะไรเนี่ยหมอเออนะมึงอยู่นิ่งๆเดี๋ยวกูจะจัดการให้ เอาละยัดเข้าไปอย่างนี้ เอ้ยเอาไอ้เหี้ยโอ้ไม่เป็นไรแค่กระดูกซี่โครงไม่ตายห่าหรอกเหี้ย เอ้ยออกไปก่อนนะออกไปไป อีจ้ายต้องใช้พลังอย่างสูง เอ้ยมันก็จะกลับเหมือนเดิม โอ้โหยอดจริงเลยหมอ อืม แม่เครื่องมือหมอนี่มันดีจริงๆนะครับ โอ้โห ไม่อย่าชมกันอย่างนั้นเลยกูบ้ายออยู่ แล้วมึงก็ออกไปปฏิบัติการได้แล้วเป็นระเบิดพลีชีพซะมึงอ่ะ อุ้ย เออ ใส่ของ นกพิราบบิน ไปเลยมึงไปเป็นระเบิดพลีชีพเลยนะ หมอโอ้ยโอ้ยเฮียแขนกูยิ่งหักอยู่ ไม่ต้องห่วงหมอจัดการเองยอด ยา น้ำเงี้ยน พลัง เฮียน้ำเงี้ยนพลังเอ้ยฟิงเฮ้ยกูฟิตแล้วนะไอ้สัตว์วู้ ป้องเออไอ้เฮียโอ้ยสัตว์ หมอ heavy มาหมอ soldier มาเต็มเลยทำไงดี กูก็ไม่รู้ ว้าฟง พลังน้ำเงี้ยนพลังชีวิต ตายเฮ้ยระเบิดพลีชีพกำเนิดแล้วโว้ยจะยาไอสัตว์กูมาแล้วนะมึง อุ้ม กูไม่ตายเฮียกูเป็นระเบิดพลีชีพ ตึมตึม เออไอ้เฮียมึงตายกันไปให้หมดเลยกูจะระเบิดพลีชีพแล้ว อุ้ยเฮีย วู้ แอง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 
That looks good. Very nice there. Oh, yes.
Hey, thanks, Doc.
โอ้เย่แม่งสุดยอดเลยเฮียหมอใส่เฮียแล้วเข้าไปในตัวกูไม่รู้ อยู่ดีหน้าอกกูก็พูดได้ เนี่ยเห็นปะ กูล็อก